สวัสดีครับ ลุงตั้มมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาวาด แมวนอนบนหมอนนะอันนี้ ลุงตั้มวาดออกมาแล้วนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาคลิกตรง ไอ้รูปของเราก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการ opacity นะครับ ให้เหลือ ยี่สิบ มองเห็นไหม มองไม่เห็นอ่ะ เพิ่มอีกสัก สี่สิบ อ่า เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ใช้ Pen Tool นะครับ Pen Tool เอา Fill เว้ย เราต้องออกจาก Object ก่อนนะ ใช้ลูกศรสีดำคลิกพื้นที่ว่างนะครับ จากนั้นใช้ Pen Tool นะครับ Fill เราไม่เอานะครับ กดทิ้งไปเหลือแต่ Stroke นะครับ นี่คือ Stroke อ่า ต่อไปก็เริ่มเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ เริ่มจากตรงไหนนะครับ อ่า เราจะเริ่มตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะ วาดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราเข้ามาดัดเอาอีกทีนึง ให้มันสวยงามนะครับ ต่อไปก็ ใช้ Pen Tool ในการ ดาบนะครับ ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยมาดัดอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่า ประมาณ ปึ๊บ ใช้ลูกศรสีขาวในการดัดดูนะครับ เอาให้เส้นมันชนกันนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเติมสีมันจะได้ มันจะได้ง่ายนะครับ ต่อไปก็ วาดหู ปึ๊บ ตอนนี้นะครับ สังเกตเส้นมันเล็กนะฮะ เราคุมด้านนอกนะฮะ กดชิปนะครับ คลิก ต้นแบบ เราจะเพิ่ม stroke เข้าไปที่หน้าต่าง stroke นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เพิ่ม stroke เข้าไป เอาสักห้าอ่า ประมาณนี้เห็นชัดแล้วนะครับ ต่อไปก็ หูก็ทำมาทำการ Copy เลยนะ คลิก Object หู Ctrl C Ctrl Shift V เราก็จะได้หนึ่งอันมา ก็ทำการย่อ ปึ๊บอ่าอันนี้ก็จะได้ด้านในมาละ ต่อไปกดชิปนะครับทำการ Copy อีกอันนึงกด Alternate ค้างไว้ นะครับ จะมีลูกศรสีขาว ขึ้นมานะครับ คือการ Copy นะฮะ อ่าจากนั้นก็ ดัดให้มันเข้ารูปเข้าทรง ปึ๊บ ปั๊บอ่าเราได้หูมาสองอันละ อ่าต่อไปก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ใส่เข้าไป ตาก่อน ตานี่ผมจะวาดแต่ โซนนี้ เดี๋ยวเราจะ Copy เอานะครับ อ่าตรงนี้ก็ วงกลมก็วาดครึ่งหนึ่ง ปึ๊บ กด delete ครึ่งบนออก เดี๋ยวเราก็จะเติมเข้าไป คิ้วเล็กๆน้อยๆ ปึ๊บ วาดคิ้ว ปึ๊บ อ่าต่อไปก็ วาดรายละเอียดเล็กหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่า ไอตัวนี้เราจะทำให้มันจะตกเล็กหนึ่งหนึ่งก็พอ สองก็ได้นะ อ่าโอเค ต่อไปก็ทำการ Copy นะครับ คือคลิกเส้นที่เราวาดนะ กด Shift บนคีย์บอร์ดนะครับ เลือกหลายๆตัว จากนั้นจะทำการกรุ๊ปก็ได้นะครับ คลิกขวากรุ๊ปเข้าไป จากนั้นทำการ Copy ก็ทำการ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับ แต่ผมก็ สอน Copy อีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกขวานะครับ ไปที่ Transform นะครับ Reflect ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้สามารถที่จะกลับ ตรงข้ามนะครับ ด้านบนกับด้านข้างนะฮะเราเอาตัวนี้กด Copy เข้าไปปึ๊บ นี่มันก็จะทำการ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ปั๊บนี่ เราไม่ต้องไปวาดใหม่นะฮะ ต่อไปจมูกก็วาดไปเลย ปาก กด delete ดู <laughs> ตอนนี้ตัวแมวเราก็เสร็จละ เรามาดูนะครับเส้นนะสังเกตเส้นตัวนี้นะฮะเราจะให้เส้นมันโค้งนะครับทำยังไงตอนนี้มันเหลี่ยม เราก็ทำการคุมทั้งหมดนะครับ ไปที่สโตรกตัวนี้ เปลี่ยนตัวนี้ให้มันเป็นโค้งตัวนี้ราวแคปตัวนี้ปึ๊บสองอันนะฮะตัวนี้อีกอันนึงปึ๊บอ่ะคลิกเข้าไป เมื่อกี้มันเป็นเหลี่ยมอ่าตัวนี้มันจะเป็นโค้งเรียบร้อยนะครับ เราอันนี้มันเลยออกมาเราก็สามารถดัดขึ้นไปปึ๊บนี่ ตอนนี้เส้นจะโค้งละ สมมุติว่าเราจะได้อยากได้เส้นปลายแหลมทำยังไงนะฮะ จะมีคำสั่งตัวนี้ขึ้นมามา เดี๋ยวลุงลองวาดขึ้นมาปึ๊บนี่เรากำหนดจุดอันแรกให้มันบานก่อน จากนั้นเราเอาจุดตัวที่สองเนี่ยแคบลงไปปึ๊บให้มันชนกันเลยอ่าต่อไปมันก็จะกลายเป็นปลายแหลมละเห็นไหมอันนี้อีกอันนึงกำหนดจุดอันแรกก่อน ให้มันบานปึ๊บนะจากนั้นกำหนดจุดที่สองให้มันชนกันเลยปุ๊บนี่เราก็จะได้เส้นปลายแหลมแล้วอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าปลายแหลมปลายโค้งก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันเป็นการ์ตูนเดี๋ยวผมทำเป็นปลายโค้งก่อนอ่าประมาณนี้นะต่อไปเราจะวาดรายละเอียดเข้าไป อันนี้น่าจะเป็นลายไอ้ลายนี้เราเดี๋ยวเราก็ใส่อีกทีก็ได้นะเราวาดรายละเอียดของหมอนก่อนนะปึ๊บอ่าใช้ eyedropper นะครับ ดูดเส้นให้มันเท่ากับตรงนี้ปึ๊บเราก็จะได้เส้นหมอนมาละนี่เราก็ดัดให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ ใช้ลูกศรสีขาวดัดไปเลยนะครับใส่รายละเอียดนี้อีกนิดนึงอันนี้เป็นแล้วแต่นะครับว่าเราจะวาดหรือไม่วาดนะครับ ลองอ่ะไม่สวย วาดวงกลมขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นก็ ผมเรียก Windows นะครับ Pathfinder ขึ้นมาปึ๊บ อีกทีนึง Windows Pathfinder อ่า อ่าเรารวม layer ไม่ใช่รวม layer รวม Object เข้าไป อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องไอ้ตัวนี้ เราเข้าไปแต่งอีกทีหนึ่งอ่าตอนนี้เราได้ ต้นแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไป ผมทำการคลุมก่อน Copy มาไว้ด้านนอกเผื่อมีแก้นะครับ อ่าตอนนี้เราจะเติมสีเข้าไปแล้วนะครับ หมอนนี้ผมว่าแบ่งชิ้นอีกอันดีกว่า ผมทับไปเลยนะครับอันนี้เราจะไว้ด้านหลังเลย อ่าหมอนนี้เราออกมาก่อนปึ๊บเราทำตัวแมวก่อนนะครับ ทำการคลุมนะครับ ต่อไปใช้คำสั่ง edit นะครับเอ่อ object นะครับลืมไป คำสั่ง object นะครับ expand อ่าอีกทีนึง edit object นะฮะ expand ปึ๊บ กดโอเค เรียบร้อย แล้วคำสั่ง Pathfinder ขึ้นมา กดรวม object เข้าไป ปึ้ง เนี่ยตัวนี้มันก็จะกลายเป็น object เดียวกันหมดละนะ ต่อไปเราจะเติมสีเข้าไป ก็ ใช้คำสั่งตัวนี้ วาดสี่เหลี่ยมมาครอบเลย ไอ้ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าอันเดียวกันอยู่แล้ว คลิกขวาเอาไว้ด้านหลังตรงนี้เราไม่เห็นนะ เราก็จะเติมสีพื้นไปก่อน สีเหลือง แมวตัวนี้สีเหลือง ต่อไปเราก็ทำการคลุมทั้งหมดนะครับ Pathfinder แตก ตัวนี้ใช้ตัวนี้นะครับ ให้มัน เส้นที่ตัดกันนะก็จะ เราจะเติมสีเข้าไปพูดง่ายๆนะ เราใช้ลูกศรสีขาวจิ้ม ด้านนอกนะฮะที่เราไม่เอากด delete บนคีย์บอร์ดย้ำๆปึ๊บเราก็จะได้สีด้านในของตัวแมวละ ต่อไปเราก็จะใส่ สีรายละเอียดเข้าไปอ่ะตาก็น่าจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เติมสีขาวเข้าไป ตรงนี้สีดำ สังเกตไอ้ตัวนี้จะไม่ดำเท่าไหร่ไม่ดำสนิท ทำการให้มันดำสนิทก็ได้นะครับ หรือว่าทำตอนท้ายก็ได้ จมูกก็สีดำ อ่าตอนนี้ผมทำสี ไว้ละเดี๋ยวผมก็ลอง ใช้ Eyedropper ดูไปเลยนะครับสีที่เราจะใช้ เมื่อกี้ผมวาดมันจะมีวงกลมตรง หางคิ้วนี่หนึ่งสองแล้วก็สามตรงตูด ผมก็ใช้อ่า ไอตัว pen tool เรา double click เข้าไปใน สีเหลืองก่อนนะครับเนี่ย double click เข้าไปก่อนนะครับ อ่าต่อไปเราจะวาดวงกลมขึ้นมา ไปตรงนี้ นี่ จากนั้นไปดูสีที่ เราจะใช้ ต่อไปคลิกกด shift นะครับเลือกพื้นสีเหลืองตรงนี้ คลิกขวานะครับ Arrange นะฮะ Send to back นี่เราก็จะให้มันอยู่ด้านหลัง เมื่อกี้มีตรงตูดหนึ่งอัน ปึ๊บ คลิกขวา Arrange Send to back นี่ ตรงขา อันหน้า ปึ๊บ Arrange Send to back ปึ๊บแล้วแต่นะครับว่าเราจะ ใส่ตรงไหนอีกนะครับเดี๋ยวผมดูต้นแบบก่อน ปึ๊บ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  ต้นแบบประมาณนี้ ผมจะใส่เงาเข้าไป ใส่เงาตรงนี้เลยนะครับผมก็ใช้ เป็นทูนะครับ ในการ ที่จะใส่เงา ให้มันอยู่ในขอบสีดำนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะ double click สีเหลืองให้มัน เข้มขึ้นปึ๊บนี่ จิ้มกด shift นะครับจิ้ม ตัวสีเหลือง Arrange Send to back ปั๊บ นี่มันก็จะไปอยู่ด้านหลังแล้วก็กลายเป็นเงานะครับ อันนี้ก็จะมีเงาอีกอันนึง ขวา Arrange Send to back ปั๊บ ก็จะไปดูด้านหลังละ ไอ้ตัวนี้เราจะทำเงาก็ได้นะครับเพราะว่าสีมัน จะได้ รายละเอียดนะ โทษทีนะครับ เราต้อง วาด ให้มันตรงกับเส้นตรงนี้ ดูมีมิติขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ต่อไปเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมบอกอีกทีอ่ะ เราวาดทับไปเลยนะครับ ทำการทำสีเข้มเข้าไป ปึ๊บ หรือ ตรงนี้ทำ opacity อืมมันจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ หรือ opacity ตรงนี้ทำเป็นเป็น multiply อ่ะ เร่งเส้นตรงไปปึ๊บอืม multiply ก็จะ ก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้มันเป็นเงานะ multiply เข้าไป อ่ะ อันนี้ก็ multiply เลยนะจัดไปนะครับ ใช้ eyedropper ดูดไปเลย ปึ้ง อีกขวาไปไว้ด้านหลัง เพิ่ม สโตกสักสอง อ่า กด Alternate ค้างไว้นะครับ อ่าแล้วก็ Copy ขึ้นมา ทำการหด นิดนึงนะครับ กด Shift เลือก Object ที่เราวาดนะ กด Alternate นะครับ การ Copy นะครับ ผมใช้ลูกศรสีขาวนะครับดัด ความสวยงามอีกทีนึงนะครับ อ่าอันนี้ลองวาด แก้มสีชมพูเข้าไป Copy มาอีกอันหนึ่ง อ่ะ Arrange Send to back เอาไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมซูมดูก่อน ต่อไปทำการ ตัดให้มันโค้งไปตาม หนังตานะครับ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า แมวของเราก็ สวยงามแล้ว ต่อไปเรามาวาดหมอนกันก่อนนะครับ ไปที่ Object Expand กดโอเค วาดสี่เหลี่ยมทับมา เติมสีเข้าไป ผมวาดนะครับ สีหมอนก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ หาก่อน กดโอเค ต่อไปคลิกขวา Arrange นะฮะ Send to back ไปไว้ด้านหลังนะครับ กดคุมทั้งหมด ไปที่คำสั่ง Pathfinder กดแยก Object แต่ลูกศรสีขาว จิ้มที่ดูส่วนเราไม่เอาเราก็กด delete ทิ้งอ่า ตอนนี้เราได้หมอนมาละ อ่าหมอนก็คือจะอยู่ด้านหลังของ Object ตัวแมวอยู่แล้วนะครับเราก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำเงา อ่าเราจะทำเงาของ หมอน ทำการดับเบิลคลิกเข้าไป เออดับเบิลคลิกเข้าไปเรามองไม่เห็นตัวแมวนะครับ เราต้องวาดขึ้นมา ตามแนวของแมวก่อนนะตอนนี้เราจะทำเงาเข้าไป ปึ๊บ ดับเบิลคลิกนะฮะ เพิ่มสี เข้มขึ้นไปกดโอเค Arrange นะฮะ Send to back เอาไปไว้ด้านหลังอ่าเราก็จะได้เงาของมาของมันขึ้นมาละ สังเกตนะครับจะมี สีดำนะฮะเราจะไปไว้ด้านหลังของสีดำเราก็ไปทำกับ Object หมอนตัวนี้ก่อน คลิกขวา Arrange Send to back นะฮะอ่าตอนนี้มันอยู่ด้านหลังของเส้นสีดำเรียบร้อยนะครับ ลองปรับสีให้มันสดใสขึ้นนิดนึง อ่า ปึ๊บนี่เราก็จะได้หมอนโดยที่มีเงาของแมวขึ้นมา อ่า ไอ้ตรงนี้ ผมวาดเข้าไปมันจะเป็นสี อ่าตรงนี้ลองลองวาดไปก่อนนะ ไม่สวยนะครับ delete ทิ้งไปก่อน อืม อ่าผมบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับขอบด้าน ล่างจะเป็นสีขาว อ่า double click เข้าไปในหมอนอีกอัน อีกทีนึงนะครับต้องต่อไปใช้ pen tool นะครับในการวาด ไอ้ตรงนี้ผมจะทำเป็นสีขาวขึ้นมาไปขอบให้มันมิติขึ้นมานะครับ นี่วาดให้มันทับสีดำนะครับให้มันอยู่ในเส้นสีดำนะครับ อ่าปรับให้มันเป็นสี ออก ขาวๆนะครับ ปึ๊บมาเราก็จะได้หมอน ที่มีมิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการกรุ๊ปไว้นะฮะ กลุ่มทั้งหมดทำการกรุ๊ปนะครับ ต่อไปทำ background เข้าไป ปึ๊บ อ่าลองเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาสี background แบบไหนนะครับ อ่าสีชมพูนี้ก็แจมอยู่นะ ลองเลือกดูสีเหลืองอืมเหลืองก็ได้นะครับ อ่าชมพูดีกว่า ต่อไปผมก็จะวาด เงา เข้าไปนิดนึงอ่าแล้วก็ทำ สีชมพูเข้ม ใส่เข้าไปเข้าไปไว้ด้านหลังนะ โอเคดูดีขึ้นมาเลยนะครับ แมวแล้วแต่ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ อันนี้ผมกำหนดมันเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองใส่ Object อะไรเข้าไป วาดหัวใจเข้าไปดีกว่านะ อ่าโอเค ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ กดกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ